กับเกษตรกร โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สำหรับเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอ และเจ้าหน้าที่เกษตรและสหกรณ์จังหวัด เข้าสู่ระบบ ไปที่เมนูจับคู่ เลือกอำเภอและตำบลที่ต้องการ จับคู่แรงงานเกษตรกร โดยแรงงาน 1 ราย สามารถจับคู่เกษตรกรได้ 2-3 ราย กรณีที่แรงงาน 1 ราย จับคู่กับเกษตรกร 3 ราย ให้ทำเครื่องหมายถูกที่ช่องสี่เหลี่ยม แล้วเลือกเกษตรกรตามลำดับ เมื่อจับคู่แรงงานเกษตรกรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก กรณีที่เกษตรกรต้องการจับคู่กับแรงงานนอกอำเภอ แสดงเฉพาะเจ้าหน้าที่เกษตรและสหกรณ์จังหวัด ให้เลือกเมนูแรงงานนอกอำเภอ จะปรากฏหน้าจอดังภาพ ให้ดำเนินการคัดเลือกแรงงานและเกษตรกร เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้น แล้วกดปุ่มบันทึก